สุขเพื่อดับทุกข์ทวยชนคนทั้งล่าทุกรางวัลชาวโลกได้ถวายมาเทิดคุณค่าน้ำพระทัยอันไพบูลย์ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าเครือเจริญโภคภัณฑ์
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่ปราจีนบุรีครับ ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับ ที่นี่ครับนอกจากโด่งดังเรื่องของพืชสมุนไพรแล้ว นวดแผนโบราณก็ดังครับ เปิดสอนนวดแผนโบราณครับมีนักเรียนไปเรียนกันเยอะทีเดียวครับ และดูนะครับคุณครูสอนว่านอกจากนวดฝีมือดีแล้วถ้าจะให้แขกติดนะครับ ถ้าเสียงดีจริงร้องเพลงประกอบไปด้วยครับ เนี่ยครับ นวดไปด้วยร้องเพลงไปด้วย บางช่วงบางขณะครับนักเรียนเคลิ้มกับเสียงเพลงครับปรบมือประกอบจังหวะ นวด2 ชั่วโมงร้อง2 ชั่วโมงครับ โอ้โหเป็น10 เพลงครับไม่มีซ้ำ หลายคนชมแล้วก็บอกว่า น่าจะถามลูกค้าสักหน่อยนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะถ้าหากว่าไม่ชอบเสียงเพลงแล้วโอ้โหทรมานนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบฟังเพลงอย่าร้องน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าหายเมื่อยก็จริงครับแต่ปวดหัวกลับบ้าน ล่องใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับไปดูงานใหญ่นะครับการต่อต้านยาเสพติดครับประธานในพิธีคือคุณพิชัยบุญเกียรตินายกอบจ.ของนครศรีธรรมราชครับ ทำพิธีมอบรางวัลผู้ที่มีส่วนช่วยในการต่อต้านยาเสพติดมีการแสดงบนเวที หลังจากนั้นครับ ก็มีการกล่าว การพูดแล้วก็มอบประกาศนียบัตรครับ เริ่ม9 โมงเช้าไม่มีหยุดพักครับเสร็จเอาบ่าย 2ตอนแรกคนก็เยอะครับเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับบนเวทีข้างล่างเต็มห้องประชุมนะครับ แต่ว่าคนได้ประกาศนียบัตรนั้นเยอะจริงๆต่อคิวกันยาวเหยียดทีเดียวครับเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ คนที่รับแล้วก็กลับบ้านบางคนหิวก็ออกไปทานอาหารข้างนอกก่อน ในห้องก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ตอนท้ายๆนั้นกลับบ้านกันไปหมดแล้วครับบนเวทียังมอบวุฒิบัตรประกาศนียบัตรยังไม่จบ ส่งท้ายไปชมการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคที่หนองบัวลำพูครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับหนองบัวลำพู FC กับทีมมาเยือนครับมุกดาหารซิตี้ดูนะครับ ตอนลงสนามช่วงแรกนั้น ทุกอย่างเป็นปกติครับแดดดีลมดีไม่มีเมฆไม่มีฝนแต่ปรากฏว่า เตะกันไม่ถึง20 นาทีดูท้องฟ้าสิครับแป๊บเดียวแล้วครับโอ้โหฝนเทลงมาครับ เทแบบเม็ดใหญ่ๆเม็ดหนาๆครับ ไม่ถึง10 นาทีสภาพสนามก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ จึงนองไปด้วยน้ำ แล้วฝนดูนะครับ ยิ่งตกก็ยิ่งหนักครับ กองเชียร์เจ้าหน้าที่ กรรมการข้างสนามครับโอ้โห มองแทบไม่เห็นลูกฟุตบอลแล้วครับ แต่กรรมการใจเพชรจริงๆไม่หยุดการแข่งขันครับปล่อยให้เตะกันต่อ ดูนะครับทุลักทุเลจริงๆสักพักหนึ่งปรากฏว่าฝนหยุดแดดออกมีรุ้งกินน้ำด้วยครับโอ้โหโรแมนติกจริงๆกรรมการเป่านกหวีดหยุดการแข่งขันครับไม่ได้หยุดให้นักฟุตบอลชมรุ้งกินน้ำนะครับ แต่เนื่องจากว่าแดดออกก็จริงครับแต่ในสนามฟุตบอลนั้นน้ำนองไปหมดแล้วครับเตะบอลไม่ได้ ต้องหยุดคอยครับให้น้ำซึมลงดินซะก่อน พอน้ำซึมลงไปพอประมาณแล้วคราวนี้เตะต่อครับ และผลปรากฏว่าเสมอกันไปอย่างโชคโชน2-2นานๆจะเห็นสักทีนะครับมีฝนตกมีแดดออกมีรุ้งกินน้ำระหว่างการแข่งขันฟุตบอล พบกันใหม่วันจันทร์ข่าวนอกลู่ครับ